สวัสดียามเย็น วันนี้ไม่ได้ขึ้นนะครับ แต่ว่านะ เสียงนกเสียงนก เสียงนกอะไรอ่ะ เสียงนกอะไรเสียงนกอะไร เอ้า พอรู้ว่าเรา พอเราจอบดูเสร็จปั๊บเขาเงียบไปปึ๊ดเลย เนี่ยเขาอยู่ซุ้มเนี่ยอยู่ซุ้มเนี่ยนะอยู่ซุ้มนี้ เริ่มร้องเริ่มร้องแล้วเริ่มร้องแล้ว แต่ละตัวไง เขาอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยอยู่ในพุ่มไม้เนี่ยนะฮะ ฟังเสียง ฟังเสียงฟังเสียง เออ เขาคงแบบ อากาศหนาวแล้วก็คงแบบไอ้นี่กันนะเนาะ คงแบบเออนอนนอนกันนอนกันอะไรประมาณนั้นเลยใช่ปะ ฮะใช่ปะ ไอ้ฟังเสียงธรรมชาติ นะฮะไอ้ฟังเสียงธรรมชาติ เพราะช่วงนี้นะฮะ นกกาอะไรเขาจะบินเข้ารังหมดเนาะ นะจะทำให้เราเรียนรู้อะไรของเขาอะ เออ แต่เราไม่กล้าบุกไปไงเพราะว่า จะไปรบกวนเขาเนาะ ไม่กล้าไปเพราะว่าเดี๋ยวไปเจองูเจองูมั่ง เออนั่นแหละ เราเลยไม่กล้าไป นะวิถีธรรมชาตินะ เป็นวิถีธรรมชาติของเขาเนาะ คิดเสียงลั่นเลยพอเรามันเดินมานั่ง นั่งถ่ายเขาเงียบปิดเลยอะคิดดูดิ เอออยากรู้ไงว่าเขา ดำรงชีวิตกันยังไงไง นั่นแหละ ในนี้มีมีรังนกเยอะมากเลยแล้วก็มี แล้วก็มี ลูกๆนกเยอะมากเลย เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปไม่ได้ เข้าไปแล้วไม่ไว้ใจยังไงเพราะว่าอะไรเพราะ กลัวงูกลัวงู เราเห็นไหม ไปแล้วนก คอยแล้วนั่งถ่ายบินไปหมดเลยนกกระยาง นู่นนะ เมื่อกี้ไม่ต้องบ่งบอกแล้วว่าอะไร เป็นนกกระยางเป็นนกกระยาง นะว่าเขาคลอดลูกที่นี่นะคลอดลูกที่นี่แล้วเขาก็ เติบโตที่นี่อ๋อ นั่นแหละ เดี๋ยว อี พี สอง อี พี สองจ้ะ